สวัสดีครับผม เอาคลิปนี้ตอนค่ำแล้วครับเนี่ย ตอนเย็น นี่แหละครับ เฮ็ดจั่งใด หญ้ามันผมค่อยสิบ่มีพอเส้น นี่แหละครับ เอาคนงานมาเป็นเส้นเป็นสายจั่งซี้แหละครับเนี่ย เอาคนงานมาหลกเอาครับเนี่ย นี่แหละครับ คนงานมาเป็นเส้นเป็นสาย
คือข้าวปุ้นเด้
เออ เขาก็ต้องลงทุนแน่เด้อ เด้อครับเด้อ คันอยากให้มันแปนน่ะ เออ เขาก็ต้องลงทุนแน่ เออ พูดนะครับ อีกผู้หนึ่งได้ยินแต่เสียง
ต้องบอกว่าทีมงานที่อันทีมงานนี้
เออ นี่เด้อครับเด้อ ทีมงานนี่เด้อครับเด้อ น้ำก็บ่เปลือง อันใดก็บ่เปลืองเด้อครับเด้อ นี่แหละครับ แล้วมันเฮาก็สิเป็นลักษณะนี้เด้อครับเด้อ เฮาเอาคนงานมาหลกครับ มันก็จะแปนเอิดเติด มองทะลุปูโป่งจั่งซี้แหละครับเนี่ย
สวยคักแม่นบ่
เออ นี่แหละครับ มึงเอา
โอ้ย คือมันคักเนาะ
เออ เออ มึงเอา เออ นะครับ ก็เบิ่งมันเฮาก็จะแปนนะครับเด้อ เดี๋ยวหญ้าแห้งยุบมาก็จะแปนเอิดเติด นี่แหละครับ อันนี้ก็ได้เวลา 4 โมงครึ่ง พาคนงานเลิกงาน 4 โมงครึ่งครับ วันนี้ เออ เออ เบิ่งเด้อครับเด้อ เหลียวเห็นแต่ต้นมันเลยครับ บัดทีเนี่ย ว่าเหลียวเห็นหญ้ามันแล้ว ตอนนั้นฮกอื้อตื้ออยู่ครับ อันนั้นมันปีกว่าก็ฮกแล้วครับผัว ก็สิได้มาถางอีกคือกันนะครับผัว มันปีกว่า เออ นะครับ ต้นมันน่ะ ถางแล้วก็เอาไฟจุดก่อนตัวใหญ่ เออ มันฮก เออ นี่แหละครับ มันก็สูงงามแล้วครับ เหลียวเห็นแต่ต้นมันแล้ว ตอนนั้นเหลียวบ่เห็นต้นมันเลยครับ ฮกอื้อตื้ออยู่ นี่เด้อพี่น้อง เบิ่งคลิปนี้เด้อครับเด้อ ว่าอันสงกรานต์รักเกษตร เปียงเขาเฮ็ดมันแปนแท้ นี่แหละครับ ต้องใส่สูตรนี้เด้อครับเด้อ เฮาก็เอาคนงานมาหลกเอาจังซี่แหละครับเนี่ย มันค่อยแปนครับเนี่ย นี่ละ เอาคนงานมาหลกเอาจังซี่แหละครับ มันค่อยแปน ที่นี่ก็เหลียวเห็นแต่ต้นมันผัวครับผัว เบิ่งเอาเลยครับผัว มันก็สิเหลียวทะลุปูโป่งเลยครับ บัดทีเนี่ยเบิ่ง นี่ละ ว่าสงกรานต์รักเกษตรคือเฮ็ดมันแปนแท้ เพราะว่ามันปลายแล้ว เฮาก็ต้องมาหลกหญ้าแล้วครับ เพราะว่ามันหมุนฉีดยาบ่ได้ เฮาต้องใช้คนงานมาหลกหญ้า คนงานเข้าผู้ละแถว ผู้ละแถวครับ เนี่ย เอาครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้สงกรานต์รักเกษตรเด้อครับ เพราะเป็นกำลังใจ จะได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องลงต่อๆไป เด้อครับ สวัสดีครับผม